เด็กหญิง นิยาย
คอยรักแม่ทัพไม่เหลียวแล บทที่ 13 เมื่อมีร้านชาน้ำเต้าหู้ไข่มุกเปิดขึ้นใหม่ พวกเขาก็แบ่งลูกค้าจากร้านหูต้าเซินไปบ้าง แต่ถึงอย่างไรผู้คนก็ยังจดจำได้ว่าหูต้าเซินเป็นร้านต้นตำรับ ที่สำคัญคือไข่มุกของร้านเหล่านั้นยังไม่อาจแทนที่ของร้านหูต้าเซินได้ แม้ว่าจะมีลูกค้าน้อยลง ทว่าแถวด้านหน้าร้านก็ยังคงมีอยู่ ที่นั่งด้านในร้านก็ไม่เคยเพียงพอ แต่วันนี้ดูเหมือนว่าจะมีคนรออยู่ด้านหน้าร้านมากเป็นพิเศษ เพราะ 2-3 วันมานี้ คนในร้านเริ่มกล่าวถึงขนมหวานชนิดใหม่ที่เถ้าแก่เนี้ยคิดค้นขึ้น พวกเขามักกล่าวว่ามันนุ่มลื่นและหวานมัน อร่อยเสียจนพวกเขาหยุดปากไม่ได้เมื่อกิน แน่นอนว่าด้วยฝีมือในการคิดค้นชาน้ำเต้าหู้ไข่มุกที่อร่อยเช่นนี้ พวกเขาจึงไม่มีข้อกังขาเกี่ยวกับขนมชนิดใหม่ของเถ้าแก่เนี้ย ในวันที่เปิดขายขนมชนิดใหม่วันแรก ร้านก็กลับมาได้รับความนิยมอย่างมากอีกครั้ง ไม่เพียงลูกค้าที่คอยจับตามอง แม้แต่ร้านค้าอื่นๆก็สนใจเช่นกัน ต้องไม่ลืมว่าเถ้าแก่เนี้ยร้านหูต้าเซินสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ในเมืองหลวง ตอนนี้นางต้องการเปิดตัวขนมชนิดใหม่ ผู้คนย่อมสนใจเพื่อจะทำตามอย่างแน่นอน ในบรรดาคนที่ต่อแถวเพื่อซื้อมันในวันแรก ยังมีคนของร้านค้าอื่นๆอยู่ด้วย เว่ยอันฉีคิดเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ไม่ได้สนใจ เพราะนางไม่สามารถป้องกันได้ พวกเขาก็นับว่าเป็นคนที่มอบเงินให้นางเช่นเดียวกัน หญิงสาวรู้ดีว่าพวกเขาอาจเลียนแบบวิธีการได้ แต่ไม่รู้ส่วนผสม ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่มีทางทำออกมาเหมือนกัน ทันทีที่ร้านเปิด พวกเขาก็เห็นว่าคนงานของร้านช่วยกันยกซึ้งนึ่งออกมาจากด้านใน ขนมในยุคนี้นอกจากจะใช้วิธีการทอดแล้ว ก็นิยมต้มกับนึ่งเป็นส่วนใหญ่ พวกเขาไม่แปลกใจที่รู้ว่ามันใช้วิธีการใดในการทำ เพียงแต่สนใจว่าที่อยู่ด้านในคือสิ่งใด เมื่อเปิดซึ้งออกกลิ่นหอมอวนของไข่ก็กระจายไปทั่ว สิ่งที่อยู่ด้านในคือถ้วยที่ถูกปิดทับด้วยฝาทว่าก็ไม่อาจสกัดกั้นกลิ่นหอมเอาไว้ได้ ผู้คนจึงเบียดเสียดแน่นขึ้น รอจนกระทั่งคนงานเปิดผ้าด้านบนออก สิ่งที่เห็นอยู่ด้านในเป็นสีเหลืองนวล วิธีการกินก็แปลกใหม่ เด็กสาวซึ่งเป็นคนงานหยิบจานใบเล็กมาใบหนึ่ง ใช้ไม้พายอันเล็กแซะรอบขอบถ้วย ก่อนจะคว่ำขนมลงบนจาน ก้อนนุ่มนิ่มสีเหลืองนวลก็ร่วงลงมา มันโยกตัวไปมา ราวกับกำลังเริงระบำ จากนั้นของเหลวสีน้ำตาลเข้มก็ไหลลงมาจากชั้นบนสุด ไม่มีใครเคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน และไม่สามารถจินตนาการได้ว่ามันคืออะไร รสสัมผัสน่าจะแปลกออกไป นี่ไม่ใช่เต้าหู้อ่อน มันไม่เหลวเป็นน้ำ แต่ก็ไม่แข็งเหมือนเต้าหู้ ยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกประหลาดใจ วันนี้เว่ยอันฉีที่แต่งกายงดงามออกมายืนด้านหน้าร้าน นางสั่งให้คนงานเพิ่มที่นั่งด้านนอกอีก2ตัว และกล่าวกับลูกค้าทั้งหลาย สิ่งที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ ก็คือของหวานชนิดใหม่ของร้านหูต้าเซิน เรียกว่าปู้ติง มีรสชาติหวานมันและนุ่ม ทั้งยังละลายในปาก หากได้ชิมแล้วจะรู้สึกเหมือนเป็นขนมแห่งความฝัน นางบรรยายสรรพคุณ จากนั้นก็ให้ลูกค้าเริ่มทดลองสั่ง เฉพาะวันแรกเท่านั้น ถ้าท่านซื้อปู้ติงคู่กับชาน้ำเต้าหู้ไข่มุก ทางร้านจะลดราคาให้เป็นพิเศษ สิ้นเสียงนั้น ใครบ้างจะไม่อยากลอง ทันใดนั้นทั้งร้านก็ตกอยู่ในความวุ่นวายทันที ผู้คนจำนวนมากต้องการชิมรสชาติของปู้ติงว่าเป็นอย่างไร หญิงสาวมองภาพนี้ด้วยรอยยิ้ม เพราะคาดการไว้แล้ว นางจึงทำปู้ติง หรือที่เสี่ยวไปเรียกด้วยสำเนียงแปลกๆว่าพุดดิ้ง ออกมา60ถ้วย ถ้ายังไม่พออาจทำเพิ่มเป็น80ถ้วยได้ในวันแรก เพราะนางไม่ได้เตรียมของไว้มากนัก แน่นอนว่าปู้ติงได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว รสชาติหวานหอมนุ่มลื่นและละลายในปาก ทั้งยังของเหลวสีน้ำตาลด้านบน ที่ทั้งหอมและหวานอีก พวกเขาไม่เคยกินอะไรที่มีรสชาติเช่นนี้มาก่อน คนที่มาจากร้านอาหารก็อดยกย่องไม่ได้ ว่าเถ้าแก่เนี้ยร้านหูต้าเซินมีความสามารถอย่างแท้จริง ไม่นานก็คิดค้นของหวานแปลกตาชั้นเลิศขึ้นมาได้อีก ทั้งยังดูเหมือนว่าจะเข้ากับชาน้ำเต้าหู้ไข่มุกได้เป็นอย่างดี ขณะที่พวกเขาพยายามวิ่งไล่ตามนาง หญิงสาวก็เริ่มวิ่งหนีอีกครั้ง การแกะสูตรครั้งนี้อาจไม่ง่ายอย่างที่คิดก็ได้ ลู่เหอมองดูความวุ่นวายของร้านค้าเบื้องหน้า ยิ่งวุ่นวายมากขึ้นเท่าไหร่ ก็หมายความว่านางประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น ครั้งก่อนที่เขาซื้อชาน้ำเต้าหู้ไข่มุกกลับไป เหมือนว่ามารดาของเขาจะถูกใจมาก ตอนนี้มีขนมใหม่แล้ว เขาไม่ควรซื้อกลับไปฝากมารดาหรอกหรือ แต่ชายหนุ่มก็รู้ดีว่าตอนนี้หญิงสาวคนนั้นกำลังหลีกเลี่ยงเขา วันนั้นเขาเห็นว่านางแอบอยู่หลังต้นไม้ ชายหนุ่มไม่เข้าใจ ครั้งนั้นนางมาพบเขาด้วยตัวเอง เมื่อคิดว่าเขาไม่ใช่คนที่ตัวเองตามหา แล้วจะหลีกเลี่ยงเพื่ออะไร หรือเพราะมั่นใจว่าเขาคือลู่เหอที่แกล้งทำเป็นจำนางไม่ได้ แม่ทัพหนุ่มรู้ว่าตอนนี้เขาใส่ใจเรื่องนี้มากเกินไป กระทั่งคิดว่าจะส่งคนไปที่หมู่บ้านหูซานเพื่อสืบสาวเรื่องราว แต่ก็ต้องยับยั้งตัวเองเอาไว้ ท่านแม่ทัพขอรับ คนของเขามารายงานชายหนุ่มที่นั่งอยู่ในรถม้า เกิดอะไรขึ้น คนของเราพบว่าคุณหนูสกุลกูส่งคนมาจับตาดูร้านหูต้าเซินขอรับ ก่อนหน้านี้นางยังสืบหาความเป็นมาของเท่าแก่เนี้ยอีกด้วย ลู่เหอพ่นลมหายใจออกมาอย่างหนักหน่วง ก่อนหน้านี้เพราะเขาแสดงท่าทีว่าสนใจร้านนี้มากเป็นพิเศษ ไม่คิดว่ากู่ลี่หยุนจะถึงขั้นส่งคนมาติดตาม แม้ว่าเขาจะเอ็นดูนางเหมือนน้องสาว แต่บางเรื่องชายหนุ่มก็ไม่ต้องการให้นางเข้ามายุ่มย่ามมากเกินไป แม้จะไม่ชอบใจ แต่ตอนนี้เขาก็ทำอะไรไม่ได้ หากออกปากเตือนโดยตรง เกรงว่าจะกลายเป็นเพิ่มความน่าสงสัยในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าเหตุใดเขาจึงใส่ใจร้านนี้มากนัก ลู่เหอหงุดหงิดเล็กน้อยที่เขาไม่สามารถทำอะไรกับเรื่องนี้ได้ เพราะสถานการณ์หลายๆอย่างทำให้เขาขยับตัวได้ยากลำบาก ปล่อยไปก่อน แต่จับตาดูไว้ให้ดี ถ้าพวกเขาทำอะไรให้คนในร้านเดือดร้อน ก็รายงานข้าทันที ขอรับ ชายหนุ่มรับคำแล้วจากไป ครั้งแรกลู่เหอตั้งใจว่าจะลงจากรถม้าไปต่อแถวซื้อขนมหวานชนิดใหม่ แต่เพราะสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เขาคงต้องปล่อยให้เรื่องเงียบไปก่อน ซึ่งจะเป็นการดีที่สุดสำหรับทุกคน ด้วยไม่ต้องการให้แม่ลูกคู่นั้นต้องมาเดือดร้อนเพราะตัวเอง แต่ก็ไม่อาจปล่อยวางเรื่องของพวกนางได้เช่นกัน บางทีเขาอาจเป็นสหายของสามีนางในเวลานั้น เป็นสหายที่รักกันมาก จนกระทั่งห่วงใยภรรยาของสหายก็ได้ ชายหนุ่มคาดเดาเรื่องราวที่หายไปมากมาย แม้ว่าสุดท้ายมันยากที่จะได้รับคำตอบก็ตาม รถม้าเคลื่อนตัวผ่านไปยังลานฝึกทหาร รอจนกว่าคนของกู่ลี่หยุนจะผละไป แล้วค่อยกลับไปที่ร้านอีกครั้ง เขาไม่เชื่อว่านางจะสั่งให้คนเฝ้าดูอยู่ตลอด เมื่อเห็นว่าไม่มีความคืบหน้าใด สุดท้ายคำสั่งนี้ก็ต้องถูกยกเลิก ในเวลานี้เขามีสิ่งอื่นที่ต้องทำเช่นกัน ภายในลานฝึกทหารที่กว้างขวางนั้น ทหารมากมายยืนเรียงแถวเพื่อฝึกใช้อาวุธ ในมือของพวกเขาคือดาบที่มีน้ำหนักมาก สิ่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยลู่เหอ เพื่อฝึกการเคลื่อนไหวและการควบคุมกำลังแขนของพวกทหาร เมื่อฝึกด้วยของที่มีน้ำหนักมาก พอไปจับดาบจริง ทหารส่วนมากก็จะพบว่าพวกเขาควบคุมได้ดีขึ้น การปรากฏตัวของท่านแม่ทัพใหญ่ทำให้การเคลื่อนไหวทั้งหมดในลานหยุดลง ชายหนุ่มไม่ได้ใส่ใจ เขายกมือโบกไปด้านข้าง เพื่อส่งสัญญาณให้ฝึกต่อไป ส่วนตัวเองก็เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้อง แล้วออกมาร่วมฝึกด้วย ทหารหลายคนจับตาดู กระทั่งบอกให้ทหารใหม่ในลานคอยจับตาดูท่านแม่ทัพเช่นกัน ร่างกายของลู่เหอเต็มไปด้วยมัดกล้าม และรอยแผลที่เกิดจากการต่อสู้ในสนามรบ ผิวขาวของเขายิ่งทำให้รอยแผลเหล่านั้นชัดเจนขึ้น แต่รอยแผลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนั้นอยู่ด้านหลัง เป็นรอยคล้ายเส้นเลือดที่แตกแขนง แล้วไหลไปทั่วแผ่นหลังของเขา ข้างหลังของท่านแม่ทัพ ทหารใหม่ย่อมสนใจ พวกเขาไม่เคยเห็นแผลเป็นในลักษณะนี้มาก่อน นั่นคือรอยฟ้าผ่า ครูฝึกในลานอธิบายด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจ เมื่อ6 ปีก่อน ตอนที่เกิดสงคราม ท่านแม่ทัพยังเป็นเพียงรองแม่ทัพเท่านั้น เขานำกำลังทหารตีโอบศัตรูจนได้รับชัยชนะ แต่ในขณะนั้นจู่ๆท้องฟ้าก็แปรปรวน แล้วก็มีสายฟ้าสายหนึ่งผ่าลงมาที่ร่างของเขาโดยตรง คนที่อยู่โดยรอบไม่มีใครรอดชีวิต แต่ท่านแม่ทัพกลับฟื้นขึ้นมาได้ หลายคนถึงเรียกว่าเขาเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองหลวง คำพูดของครูฝึกได้รับการยืนยันด้วยภาพเบื้องหน้า เมื่อลู่เหอเดินเข้าไปหยิบทวนเหล็กขนาดใหญ่ ทหารหลายนายเคยลองจะหยิบทวนเหล็กนี้มาใช้ แต่ทวนนี้มีน้ำหนักมาก จนกระทั่งยกด้วยสองมือยังแทบไม่ขยับ แต่นี่ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับลู่เหอ เขาหยิบทวนเหล็กออกมาอย่างง่ายดายก่อนจะควงทวนในมือ ราวกับเป็นทวนธรรมดา แต่เสียงแหวกอากาศของมันแต่ละครั้งกลับดังกึกก้อง เกรงว่าใครถูกฟาดเข้าไปคงหมดโอกาสรอด ทั้งทหารใหม่และทหารเก่าต่างมองท่านแม่ทัพใหญ่ด้วยความนับถือ พละกำลังเช่นนี้ไม่มีใครกังขาที่ท่านแม่ทัพใหญ่จะมีอายุเพียง 28 ปีเท่านั้น นี่เป็นพรสวรรค์ที่เขาได้รับมาหลังจากเสร็จสิ้นสงคราม หลายคนจึงเข้าใจว่าที่ฟ้าผ่าเขาในวันนั้นอาจเป็นของขวัญจากสวรรค์ก็เป็นได้ เว่ยอันฉีสนใจเพียงความสำเร็จของขนมหวานชนิดใหม่ โดยไม่ได้รู้เลยว่าเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของนางได้รับความสนใจจากคนในเมืองหลวงมากแค่ไหน หรือต่อให้รู้นางก็อาจไม่สนใจ ต่อให้พวกเขารู้ว่านางเคยมีสามีชื่อลู่เหอ แต่พวกเขาก็จะรู้เช่นเดียวกันว่าลู่เหอผู้นั้นตายจากนางไป6 ปีแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนางในตอนนี้ก็คือร้านหูต้าเซินกับบุตรชายเท่านั้น ตอนนี้ร้านค้าของนางกำลังไปได้ด้วยดี ขนมปู้ติงก็ประสบความสำเร็จคุ้มกับความเหนื่อยยาก นางต้องลองผิดลองถูกทำปู้ติงอยู่หลายครั้ง ทั้งเรื่องความพอดีของส่วนผสมระหว่างไข่กับน้ำเต้าหู้ ปู้ติงต้องไม่แข็งหรือเหลวเกินไป ส่วนผสมที่ทำให้ละลายในปาก แต่ยังคงรูปเดิมอยู่ ไหนจะเรื่องความแรงของไฟ และเวลาในการนึ่งอีก อีกเรื่องก็คือการมีฝาปิด เพราะครั้งแรกที่นางทำออกมา หน้าตาของปู้ติงไม่ค่อยสวยงาม เต็มไปด้วยหลุมบ่อของหยดน้ำที่เกิดจากการนึ่ง นางจึงได้เริ่มมองหาถ้วยหรือภาชนะที่ปิดฝาได้มาใช้ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหยดลงไปกระทบผิวหน้าของขนม แม้ว่าสุดท้ายจะต้องคว่ำหน้าขนมลง ก็จะดีกว่าที่ลูกค้าได้เห็นหน้าตาที่งดงาม ตั้งแต่เปิดฝาถ้วยออกมา เว่ยอันฉีมองดูลูกค้าจำนวนมาก รวมทั้งคนที่ผิดหวัง เพราะว่าสั่งได้เพียงชาน้ำเต้าหู้ไข่มุกเท่านั้น แต่สั่งปู้ติงไม่ทัน นางยิ่งมั่นใจว่าปู้ติงจะได้รับความนิยมอย่างยิ่งในอนาคต ความนิยมอาจไม่เท่าชาน้ำเต้าหู้ไข่มุกที่กินง่ายกว่า แต่อย่างน้อยมันจะกลายเป็นขนมหวานยอดนิยมอย่างแน่นอน ตอนนี้หญิงสาวยังคิดถึงการคิดค้นขนม หรือเครื่องดื่มใหม่ๆล่วงหน้า เพื่อไม่ให้คนอื่นไล่ตามความก้าวหน้าของร้านนางได้ทัน เมื่อเรื่องการค้าดำเนินไปได้ด้วยดี หญิงสาวก็เริ่มคิดแล้วว่าถึงเวลาที่นางต้องส่งลู่หมิงไปสำนักศึกษาเสียที ตอนนี้พวกนางอยู่ในเมืองหลวง การใช้แซ่ลู่อาจไปสะดุดตาใครบางคน โชคดีที่ไม่มีใครรู้ชื่อเขามาก่อน ดังนั้นหญิงสาวจึงวางแผนว่าจะให้บุตรชายใช้สกุลเว่ยของตนดีกว่า ทำไมเล่าขอรับ สกุลลู่เป็นของท่านพ่อมิใช่หรือ เด็กชายรู้สึกไม่ยินยอม เมื่อได้ยินมารดากล่าวว่าเขาต้องเปลี่ยนไปใช้แซ่เว่ยแทนแซ่ลู่ของบิดา สีหน้าของเด็กชายไม่ค่อยดีนัก สำหรับเขาที่ไม่เคยพบบิดามาก่อน แซ่ลู่เป็นเหมือนเครื่องยืนยันความเชื่อมโยงของเขากับบิดา หากเขาไม่ได้ใช้แซ่ลู่ ก็เหมือนว่าเขาไม่ได้มีสิ่งใดเชื่อมโยงกับบิดาอีกต่อไป เรื่องนี้ก็ทำให้เว่ยอันฉีลำบากใจเช่นกัน นางรู้ความคิดของบุตรชาย เมื่อถูกคนอื่นล้อเลียนว่าไม่มีพ่อ เขามักยกแส้ของตัวเองมาบอกคนอื่นเสมอ ว่าเขาเองก็มีบิดาเช่นเดียวกัน บิดาของเขาแซ่ลู่ และเขาเองก็มีแซ่ลู่เหมือนบิดา หากไม่เป็นเพราะนางรู้สึกว่าลู่เหอที่เอาแน่เอานอนไม่ได้คนนั้น เหมือนกำลังสืบหาบางอย่างอยู่ ก็คงไม่ต้องทำเช่นนี้ วันก่อนชายคนนั้นบอกว่าจำนางไม่ได้ ทั้งยังจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านหูซานไม่ได้ นางก็ปฏิบัติกับเขาเสมือนคนที่ตายไปแล้ว ไม่เกี่ยวข้องอะไรกันอีก ไม่นานเขากลับวนเวียนอยู่รอบตัวนาง จนตอนนี้หญิงสาวก็ยังไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ ที่แม่ให้เจ้าใช้แซ่เว่ยของแม่ ก็เพราะเวลาไปสมัครเรียน ทุกอย่างจะง่ายขึ้น เมื่อลูกกับแม่ใช้แซ่เดียวกัน คนอื่นจะได้จดจำได้ง่าย แต่ว่าข้าอยากจะใช้แซ่ลู่มากกว่า มีไม่กี่ครั้งที่ลู่หมิงจะไม่เชื่อฟังมารดาของเขา เด็กชายมักทำตัวว่าง่ายอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้มารดาต้องเหน็ดเหนื่อยเกินไป ในการเลี้ยงดูเขาเพียงลำพัง แต่ตอนนี้ทุกอย่างดูเหมือนจะเปลี่ยนไป เด็กชายไม่ได้สนใจอีกต่อไปแล้ว ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นบ้าง เขาแค่ต้องการรักษาแส้ของตนเอาไว้ แม้กระทั่งดวงตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดง เว่ยอันฉีมองบุตรชายในเวลานี้ แล้วก็รู้สึกว่ายากที่จะบังคับเขาได้ เด็กชายที่ปกติจะเชื่อฟังนางเสมอ ในตอนนี้เขาขอเพียงใช้แส้ของบิดาต่อไปเท่านั้น อย่างอื่นไม่ว่าอะไรเขาจะยินยอมเชื่อฟังมารดา สองมือของนางกำแน่น หญิงสาวไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไร จนกระทั่งเสียงของเจ้าแมวที่เหมือนจะหลับดังขึ้น ลู่หมิงเป็นบุตรชายของเจ้า เขาเพียงแค่ใช้แซ่ลู่ ซึ่งมีมากมายในแผ่นดินนี้ ความวุ่นวายอย่างอื่นที่เจ้าหวาดกลัวนั้นยังมาไม่ถึง หรือต่อให้มันมา ก็ยังมีข้าอยู่มิใช่หรือ เขาเอ่ยอย่างเกียจคร้านทว่าในน้ำเสียงที่เหมือนไม่แยแสสิ่งใด กลับมีพลังที่โอบล้อมหัวใจของคนให้ผ่อนคลายลง เว่ยอันฉีนิ่งเพื่อทบทวนหลายสิ่ง ใช่แล้ว ลู่หมิงเป็นบุตรชายของนาง เขาเพียงแค่มีแซ่ลู่ ซึ่งแตกแขนงแยกย่อยออกไปหลายสาย แซ่ลู่มิใช่มีเพียงสายเดียวเสียเมื่อไร เชื่อเถิดว่าแม้แต่ในกองทัพ ก็คงมีคนใช้แซ่ลู่หลายคน นางเงยหน้ามองเจ้าแมวตัวนั้นอีกครั้ง ความเชื่อมั่นว่าเขาจะปกป้องพวกนางสองแม่ลูกได้ก็กลับมา อีกทั้งชายคนนั้นไม่เต็มใจที่จะจดจำพวกนาง ต่อให้เขารู้ว่าเด็กคนนี้แซ่ลู่ ก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน ก็ได้ ลูกจะใช้แซ่ลู่ต่อไปก็ได้ อีก2-3 วัน แม่จะจัดการเรื่องสมัครเรียนให้เอง นางเอ่ยด้วยน้ำเสียงปลอบโยน ขณะลูบศีรษะของบุตรชายเบาๆ หวังว่าจะช่วยให้เขาคลายเศร้าได้ เมื่อได้ยินว่ามารดาอนุญาตให้เขาใช้สกุลของบิดาต่อไป เด็กชายก็ยิ้มด้วยท่าทางยินดี เขาพยักหน้ารับหลายครั้ง นอกจากนี้ความเศร้าส่วนใหญ่ก็ยังหายไป เพราะว่าอีกไม่นานเขาจะได้เข้าเรียนเหมือนเด็กอื่นๆแล้ว ไม่มีสิ่งใดสำคัญกับลู่หมิงเท่าเรื่องนี้ เว่ยอันฉีคิดเรื่องการส่งบุตรชายไปเรียนอย่างรอบคอบ นางกันเงินส่วนหนึ่งที่มีเอาไว้สำหรับการเรียนของบุตรชายจนกว่าจะจบ แน่นอนว่าค่าใช้จ่ายรายปีของสำนักศึกษาในเมืองหลวงนั้นสูงมาก คงมากกว่าค่าครองชีพของชาวบ้านในเมืองชายแดนตลอดทั้งปีเสียอีก พวกเขาต้องเสียเงินไม่น้อยกว่า50ตำลึงสำหรับสำนักศึกษาระดับกลาง และ100ตำลึงขึ้นไปในสำนักศึกษาระดับสูง ดังนั้นเพื่อการศึกษาของลู่หมิง นางต้องพยายามทำให้ร้านหูต้าเซินอยู่ต่อไปให้ได้ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม หญิงสาวทิ้งร้านให้คนงานคอยดูแล พวกนางทำงานด้วยกันมาระยะหนึ่ง จนนางคิดว่าพอจะวางใจได้แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นนางก็ยังเก็บสูตรอาหารทุกอย่างไว้เป็นความลับ แป้งไข่มุกและปู้ติงต้องทำส่วนผสมไว้ก่อนหน้าที่พวกนางจะมาทำงาน พวกนางจึงรู้แค่วิธีการทำ แต่ไม่รู้ส่วนผสมที่สำคัญ นั่นเป็นเรื่องที่เว่ยอันฉีจำเป็นต้องทำ เพราะยังไม่ไว้ใจใครมากพอ ตอนที่ออกไปจ่ายตลาด หญิงสาวสอบถามเกี่ยวกับเรื่องสำนักศึกษากับชาวบ้านทั่วไป ซึ่งส่วนใหญ่ส่งบุตรหลานไปยังสำนักศึกษาที่มีบัณฑิตทั่วไปสอนให้อ่านเขียนแค่พอรู้เรื่องเท่านั้น แต่ถ้าต้องการอาจารย์ที่มีคุณภาพมากกว่านั้น ก็ต้องส่งไปที่สำนักศึกษาที่เสียค่าใช้จ่ายมากกว่า พ่อค้าหลายคนที่มีฐานะร่ำรวย ยินดีจ่ายเงินนับร้อยตำลึง เพื่อให้บุตรหลานของตนได้ใกล้ชิดกับขุนนางระดับสูงในสำนักศึกษาเหล่านั้น ทั้งยังมีโอกาสมากกว่าที่พวกเขาจะสอบจอหงวนได้ เว่ยอันฉีชั่งน้ำหนักในใจ ตอนนี้ต้องเลือกระหว่างสำนักศึกษาสองแห่ง หนึ่งแห่งเป็นสำนักศึกษาระดับกลางที่นางสามารถจ่ายได้อย่างไม่ยากเย็นนัก แต่อีกที่เป็นสำนักศึกษาระดับสูงที่ขุนนางส่วนใหญ่ส่งบุตรหลานไปเล่าเรียน นางอาจต้องประหยัดมากขึ้นอีกหน่อย ใจจริงหญิงสาวไม่ต้องการให้บุตรชายใกล้ชิดกับขุนนางระดับสูงมากเกินไป ขุนนางเหล่านั้นก็เหมือนไฟ หากไม่ขัดแย้งกันก็ช่วยให้ความอบอุ่นดี แต่ถ้าขัดใจเมื่อใดโชคชะตาของพวกนางในเมืองหลวงก็คงยากเย็นขึ้นมาก นางมองบุตรชายที่จับมือเอาไว้แน่น ในอ้อมแขนยังมีแมวตัวหนึ่งอยู่ด้วย เรื่องนี้เป็นการตัดสินใจที่สำคัญ นางจำเป็นต้องมีผู้ช่วยมาด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะขอให้เขาช่วยเหลือได้มากแค่ไหน ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ